เรื่องจงอางพยาบาทโดยเฉลิมก้อนแก้ว สัตว์ที่ถูกยิงบาดเจ็บและก็กลับหลังหันมาตะลุมบอนกับพรานอย่างชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันนั้นมักจะไม่ใช่สัตว์ที่มีบาดแผลในขณะที่สิ้นเสียงปืนหรือเลือดสาด ยกเว้นเสือกับหมูป่าแทบไม่น่าเชื่อว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่บาดเจ็บและอาฆาตชนิดที่เรียกกันว่า พยาบาทเอาเลยทีเดียว สัตว์ที่พูดถึงก็คือ งู ท่านเชื่อหรือไม่งูจงอางมีความแค้นอาฆาตเฉพาะคนที่ทำให้มันบาดเจ็บเท่านั้นกล่าวคือพรานคนไหนที่สร้างบาดแผลและความเจ็บช้ำให้กับมัน มันจะตามล่าเอาเฉพาะคนนั้นไม่ว่าเวลาแห่งการตามล่าจะใช้เวลานานเท่าใดงูจงอาง ไม่มีวันลดละและไม่ลืมคนนั้น ต่างกับสัตว์ชนิดอื่นเมื่อมันได้รับบาดเจ็บเตลิดเข้าป่าสัตว์ที่พูดถึงก็คือหมูป่า เสือ หมี กระทิง สัตว์จำพวกนี้ครั้งต่อไปถ้ามันเจอไม่ว่าจะเป็นพรานเก่าหรือพรานใหม่ลูกเล็กเด็กแดงหรือแม้แต่ผู้หญิงถ้ามันเจอมันจะเข้าทำร้ายในทันที พรานแทบทุกคนกลัวมากกว่าเสือเพราะสัตว์ใหญ่ๆประเภทเสือหมูป่าหมี สัตว์ที่กล่าวมานี้ ถ้าหากว่าพรานควบคุมสติให้ดี สามารถคว้าได้ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว แต่งูนั้นต่อให้ใจกล้าขนาดไหนก็อดใจฝ่อไม่ได้ ยิ่งงูจงอางด้วยแล้วยิ่งน่ากลัวนัก นักต่อนักที่การเผชิญหน้ากับงูมักจะห่างกันแค่เพียงวากว่าๆเพราะงูเป็นสัตว์เลื้อยคลานไปกับพื้นแน่นอนต้นหญ้าที่สูงเพียงแค่10 นิ้วกว่าๆก็สามารถบดบังร่างของมันเอาไว้อย่างมิดชิด ดังนั้นการเผชิญหน้ากับงูมักอยู่ในระยะใกล้ ระยำแล้วมันฉกมาเราเสร็จแน่เลย ครั้งหนึ่งพรานขินชาวเขาเผ่าแมวก็ต้องสังเวยชีวิตครอบครัวให้กับจงอางพยาบาทมาแล้ว รวมทั้งชีวิตของเขาด้วย เรื่องมีอยู่ว่า ลึกเข้าไปในห้วยแห้งพรานขินพร้อมหมาล่าเนื้อก็เข้าไปในลำห้วยแห่งนั้น ขณะที่เดินอยู่นั้น พลันหูก็แว่วได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงคนเดินย่ำอยู่บนใบไม้แห้งบางครั้งเสียงก็เหมือนคนกวาดใบไม้แห้งด้วยซ้ำพรานขินปลดปืนแก๊ปลงจากบ่า แล้วค่อยๆคลืบคลานเลาะริมฝั่งห้วยขึ้นไป เพื่อจะหาสาเหตุที่มาของเสียงนั้นว่ามันคืออะไรกันแน่ มันตัวอะไรกันแน่ ทันทีที่แลเห็นที่มาของเสียง หัวใจของพรานขินแทบจะหยุดเต้น จงอางสองตัวกำลังผสมพันธุ์กันอยู่ เมื่อรู้แจ้งแล้ว ก็ควรจะรีบถอยออกห่างจากสัตว์อันตรายชนิดนี้เสีย แต่ช้าไปซะแล้ว เมื่อหมาล่าเนื้อมันได้กลิ่นงูเข้า มันวิ่งเข้าหางูจงอาง พร้อมกับเห่าเสียงดังก้องไปทั่วบริเวณนั้น พรานขินเห็นเช่นนั้น ก็จำเป็นซะแล้วที่จะต้องเข้าไปช่วยหมาล่าเนื้อ เพราะเสียดายหมาที่มีค่าต่อการยังชีพ หาสัตว์ป่ามีมาก ปืนแก๊ปประทับติดบ่า แล้วก็เหนี่ยวไกสนั่นหวั่นไหว บ้าเอ้ย ลูกปืนตีดินกระจุยฟุ้ง พอควันปืนจาง ภาพที่แลเห็นก็คือจงอางตัวหนึ่ง นอนยาวเหยียดเลือดสาดกระจาย แต่อีกตัวก็คงจะถูกบ้าง แต่ไม่เจ็บมากนัก มันจึงเลื้อยหายไปอย่างรวดเร็ว เหมือนสัญชาตญาณมาบอกว่า เขากำลังจะเผชิญกับความอาฆาต นับตั้งแต่วาระนั้น พรานขินเริ่มระวังตัวมากขึ้น 4-5 วันให้หลัง หมูในเล้าใต้ถุนของเขา ก็สังเวยชีวิตให้กับความแค้นของจงอาง อะไรนะ หมูมันเป็นอะไร มันเริ่มงานแล้วเหรอเนี่ย ไม่นานต่อมา เมียของพรานขินก็ถูกจงอางกัดตายในป่า ขณะไปหาบอนริมลำห้วย เมียถูกงูกัดตายจะเป็นอื่นไปไม่ได้ มันต้องเป็นจงอางคู่ของมันที่บาดเจ็บตัวนั้นอย่างแน่แท้ เพลิงอาฆาตโหมกระพือทั้งงูและคน พรานขินไม่เป็นอันทำมาหากิน ออกล่างูจงอางไปทั่วหุบห้วยและขุนดอย เอ็งไปมุดหัวอยู่ไหนวะ ไอ้งูระยำ แต่ก็หาเจองูนั้นไม่ ทุกย่างก้าวที่พรานขินตามล่างูนั้น เขากลับตกอยู่ในสายตาของมันตลอดเวลา แต่มันยังไม่คิดบัญชีเสียทีเดียว เพราะพรานขินยังมีเครื่องทุ่นแรงอยู่ในมือตลอด นั่นก็คือ ปืน ไหนจะหมาล่าเนื้อตัวนั้นอีก จงอางตัวนั้นมันเหมือนมีวิญญาณของจงอางอีกตัวที่ตายเข้าสิงสู่ มันติดตามพรานขึ้นไปทุกย่างก้าวเหมือนกันเพื่อหาโอกาส บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่เข้าป่าล่าสัตว์ ลืมเรื่องล่าจงอางไปพักหนึ่ง เพราะเวลาผ่านมาเกือบ3 เดือนเห็นจะได้ ความร้อนระอุของแสงแดดยามบ่ายทำให้พรานขินต้องลงไปแช่น้ำในลำห้วย แม้แต่หมาล่าเนื้อก็ร้อนจนสุดทนลงไปแช่น้ำอยู่ก่อนแล้ว นาทีทองมาถึงแล้ว จงอางพยายามปรากฏตัวขึ้น หมาแช่อยู่ในน้ำปืนอยู่บนบกห่างมือพรานขิน มันพุ่งออกจากที่ซ่อนตัวอย่างรวดเร็ว เสียงใบไม้แห้งดังซ่า เตือนให้พรานขินรู้ในทันทีว่ามันคืออะไร จงอาง เร็วเท่าความคิด พรานขินกระโดดขึ้นจากลำห้วยพุ่งเข้าหาปืนอย่างรวดเร็ว ปืน พรานขินก็ไวทายาทเช่นกัน เขายกปืนขึ้นประทับพร้อมเหนี่ยวไกเสียงปืนแผดสนั่นป่า กระสุนโดนเหมือนกัน แต่จงอางพกความแค้นแทบปะทุ มันพุ่งมาอย่างไม่ลดละ ลืมแม้แต่ความเจ็บปวด และเลือดที่สาดกระจายเปื้อนใบไม้นั่นแหละ วาระสุดท้ายของพรานขินก็มาถึงเฮ้อ เขี้ยวงูจงอางฝังเข้าที่ลำคอไม่ยอมปล่อย แล้วมันก็ตายอยู่ตรงนั้นเช่นกันทั้งคนและงู ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับไทตูนขอบคุณครับ